พอได้ 10 เต็ม 12เราต้องการปรับสัดส่วนให้เป็น 20 คะแนนนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณหาออกมาให้นะครับ10 ส่วน 12 แล้วก็คูณ 20 นะครับ ก็จะได้ 16.67 พอดีนะครับ ในวิดีโอนี้นะครับก็จะเป็นวิดีโอที่ต่อยอดจากการใช้งานเบื้องต้นนะครับ ในคลิปนี้นะครับก็จะแนะนำวิธีการที่จะกำหนดคะแนนในแต่ละข้อที่แตกต่างกันนะครับ ก็ให้เข้าไปที่ตรงป้อนเฉลยตรงนี้นะครับ เมื่อเราคลิกเข้ามาที่ตรงข้างในตรงที่ป้อนเฉลยนะครับ แล้วเราก็ได้ กรอกเฉลยไว้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับคะแนนเริ่มต้นที่โปรแกรมกำหนดให้จะกำหนดให้ทุกข้อ มีคะแนนเท่ากับ 1 คะแนนนะครับ ถ้าเราต้องการให้ข้อไหนนะครับที่ มีคะแนนที่แตกต่างนะครับ เราก็สามารถที่จะมาป้อนกำหนดไว้ที่นี่ได้เลยนะครับ อย่างเช่นในตัวอย่างเราจะลองป้อนให้ข้อ2เนี่ยมีคะแนน 2 คะแนนนะครับ เราก็ป้อนเข้าไปได้ ตรงๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างเช่นข้อ4นะครับ อยากให้ได้ 2 คะแนนนะครับ เราก็ป้อนเข้าไปได้เลยนะครับ เมื่อเราป้อนไปเรียบร้อยแล้วนะครับ ในส่วนของตรงที่เป็นปรับสัดส่วนคะแนนนะครับ ถ้าเราป้อนไปตามนี้แล้วนะครับ แล้วเรากำหนดไว้ตรงนี้นะครับ ให้เท่ากับ 10 คะแนนเหมือนเดิม ก็จะหมายความว่าเมื่อได้คะแนนออกมาเรียบร้อยแล้ว ตัวโปรแกรมก็จะทำการหารให้ลงมาที่ 10 คะแนนเหมือนเดิมนะครับ แต่ถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนคะแนนเต็มใหม่นะครับให้เท่ากับคะแนนที่เราป้อนเข้าไปเลยนะครับ เราก็สามารถที่จะแก้ตรงนี้ได้นะครับ อย่างเช่นตอนนี้เนี่ยคะแนนที่เป็นผลรวมของตรงนี้เนี่ยจะเท่ากับ 12 ใช่ไหมครับ ดังนั้นเราก็สามารถที่จะแก้ตัวเลขตัวนี้ให้เท่ากับ 12 ได้เลยนะครับ เมื่อ โปรแกรมทำการตรวจเสร็จเรียบร้อยนะครับ คะแนนเต็มก็จะเท่ากับ ค่าผลรวมของทั้งหมดที่ตรงกับคะแนนในช่องนี้นะครับ ซึ่งตอนนี้ก็คือ 12 นะครับ ถ้าเป็นผลรวมเป็นอย่างอื่นนะครับ เราก็สามารถที่จะ กรอกค่าเข้าไปตรงนี้ได้ หรือว่าเราต้องการที่จะปรับคะแนนนะครับ ถ้าเราไม่ต้องการเป็น 12 แต่ว่าเราต้องการให้ปรับอัตราส่วนเมื่อตรวจเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้เป็น 20 คะแนน เราก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ เราก็ป้อนเข้าไปที่ตรงนี้ได้เลยนะครับ หลังจากนั้นเราก็กดบันทึกนะครับ แล้วก็กดปิดหน้าต่างนะครับ ขั้นตอนในการตั้ง กำหนดคะแนนในแต่ละข้อให้แตกต่างกันก็จะมีอยู่เพียงเท่านี้นะครับ เมื่อเรากำหนดเรียบร้อยแล้วนะครับ คราวนี้เราลองมาดูคะแนนในส่วนของผู้ที่ ทำข้อสอบนะครับ จะเห็นว่าถ้า คะแนนที่ทำได้นะครับเต็มนะครับ 10 จาก 10 ข้อนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณหาเป็นอัตราส่วนออกมาให้เท่ากับตอนที่เรากำหนดไว้ ซึ่งเรากำหนดไว้ก็คือ 12 คะแนนนะครับ ส่วนในตัวอย่างนี้นะครับก็ได้ลองปรับคะแนนเต็มให้เป็น 20 คะแนนนะครับ แต่ว่าข้อทั้งหมดของเรามี 10 ข้อเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ ตรงข้างในแต่ละคะแนนที่เราป้อนเฉลยเข้าไปนะครับ ก็ยังมีความแตกต่างกันนะครับ แต่ว่าเรากำหนดคะแนนเต็มเป็น 20 คะแนนนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการตรวจให้นะครับ ในตัวอย่างนี้ก็คือ ทำถูก 10 ข้อจาก 10 ข้อนะครับ ก็ทำการตรวจให้เสร็จเรียบร้อยก็ปรับอัตราส่วนคะแนนให้เท่ากับที่เรากำหนดไว้เลยนะครับ ดังนั้นการใช้งานในส่วนของการที่กำหนดคะแนนที่ไม่เท่ากัน ก็จะสามารถที่จะใช้ได้ง่าย แล้วก็คำนวณออกมาให้อัตโนมัติเลยนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับเราก็ทดลองทำผิดข้อที่2นะครับ ซึ่งข้อที่ 2 มีคะแนนเท่ากับ ข้อละ 2 คะแนนนะครับ ดังนั้นถ้าเราผิดข้อที่2แล้วก็ เราตั้งอัตราส่วนไว้เต็ม 20 ใช่ไหมครับ ผิดข้อที่ 2 จากทั้งหมด 12 คะแนนนะครับ เราก็จะได้ 10 เต็ม 12 ใช่ไหมครับ พอได้ 10 เต็ม 12 เราต้องการปรับสัดส่วนให้เป็น 20 คะแนนนะครับ ตัวโปรแกรมก็จะทำการคำนวณหาออกมาให้นะครับ10 ส่วน 12 แล้วก็คูณ 20 นะครับ ก็จะได้ 16.67 พอดีนะครับ แล้วก็ทำถูก 9 ข้อจาก 10 ข้อนะครับ อันนี้ก็คือตัวอย่างในการที่โปรแกรมคำนวณให้อัตโนมัตินะครับ แม้แต่ละข้อจะมีคะแนนไม่เท่ากัน แล้วก็ยังสามารถที่จะปรับ สัดส่วนให้ตัวโปรแกรมคำนวณอัตโนมัติให้เลยนะครับ ว่าจะให้คะแนนเต็มมีค่าเท่ากับเท่าไหร่นะครับ